นี่ครับฝึกดึงร่มก่อนจะเปลี่ยนร่มนะเปลี่ยนสายร่ม จาก26เป็น18นี่ก็เอาร่มไซส์14มาให้ดึง จะทำความคุ้นเคยครับกับร่มเล็ก ก่อนจะบินร่มของตัวเอง ไซส์14ก็ต้นก็ได้แล้วล่ะครับ ให้คุ้นชินกับ การทำงานของปลายปีกร่มอะไรเงี้ย มีฝึกก็ฝึกครับผม <laughs> ดีกว่าร่มมาแล้วก็ไปร่มใจไปฝึกมันจะ พังแล้วก่อน ชิวละลมดี ว่าร่มตัวเก่าไซส์ตัวเก่าที่ใช้บินอยู่มันเป็นร่มรามา3ครับร่มไม่มีปลายปีกร่มตัวเนี้ยมันมีปลายปีกเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไซส์เล็กลงอะไรเงี้ย ก็เลยมาดึงทำความคุ้นเคย นิสัยอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็ วิธีการดึง control ที่มีปลายปีก ถ้าดึงเงี้ยมันทั้งแผงเราบิดเข้าหาตัวเงี้ย ครับให้ปลายปีกทำงานอย่างเดียว
มาดูกันช้าๆชัดๆนะครับ การดึงปลายปีกนะครับ บางคนจะดึงเข้าหาตัวก็ได้หรือว่าบิดข้อมือก็ได้ครับ วิธีการนี้มันจะทำให้ปลายปีกเราทำงานก่อนนะครับ และเลี้ยวได้คมขึ้นไม่เสียความสูง แล้วบวกกับ bar flap แล้ว weight ช่วย เลี้ยวในวงแคบๆได้คมมากครับสวยครับผมร่มที่ผมใช้บินอยู่นะครับผมจะ mix สายปลายปีกให้สั้นกว่าสาย control หลัก เมื่อเวลาเราดึงแล้วให้สายปลายปีกทำงานก่อนนะครับ